เรื่องพรายแม่น้ำยอดมีอาชีพเป็นชาวประมงมีอยู่คืนหนึ่งเขาต้องออกเรือไปที่แม่น้ำใหญ่และคืนนั้นยอดก็ต้องรีบพายเรือเข้าไปที่ฝั่งและรีบลงเรือแล้วก็รีบขึ้นบ้านไปสาเหตุที่เขาต้องรีบเพราะตอนนั้นมันเริ่มมืดแล้วซึ่งตัวเขาเองก็ไม่นิยมออกหาปลาในเวลากลางคืนสักเท่าไหร่เพราะเขากลัวว่าจะเจอผีพรายเพราะว่ากันว่าผีพรายเป็นภูตผีประเภทเดียวกับนางไม้ซึ่งมีความสาวความสวยและมันก็มักจะใช้ความสวยนี่แหละออกมาหลอกล่อเหยื่อให้ตายใจให้เอาเรือออกไปในแม่น้ำลึกก่อนที่จะดึงเรือและคนให้จมหายลงไปในแม่น้ำด้วยเรื่องเล่าที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมาแบบนี้จึงทำให้ยอดกลัวการออกหาปลาในช่วงเย็นและช่วงเช้ามืดมากและก็ไม่ใช่ยอดคนเดียวที่กลัวเพราะคนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่แถวนี้ก็กลัวเช่นกันเพราะชาวบ้านรู้ดีว่าผีพรายที่นี่ดุมากจึงทำให้ไม่มีใครออกไปหาปลาในตอนกลางคืนทั้งๆที่กลางคืนปลาจะชุกชุมมากและด้วยความที่ปลาชุกชุมแต่ไม่มีใครออกมาจับจึงทำให้แสนซึ่งเป็นชาวประมงหมู่บ้านใกล้เคียงถึงกับยิ้มทันทีเพราะไหนๆก็ไม่มีใครออกมาจับแล้วในช่วงหัวค่ำแสนก็พายเรือมายังจุดที่คนเขาลือกันโดยก่อนจะถึงที่ตรงนั้นแสนก็ต้องพายเรือผ่านบ้านของยอดก่อนและด้วยความที่ยอดเป็นเจ้าถิ่นยอดจึงเตือนแสนด้วยความเป็นห่วงแต่แสนก็ไม่เชื่อแถมยังตะโกนด่ายอดกลับมาอีกยอดจึงต้องจำใจปล่อยให้เรือของแสนออกไปเผชิญชะตากรรมกันเอาเองโดยที่แสนและเพื่อนพายเรือมาเรื่อยๆพร้อมกับกางตะข่ายดักปลาไว้จากนั้นพวกเขาก็พายเรือไปขึ้นฝั่งเพื่อรอเวลาเก็บปลาและในขณะที่รอทั้งคู่ก็สังเกตเห็นว่าน้ำมันกระเพื่อมเป็นระยะระยะซึ่งกระเพื่อมมาจากต้นน้ำที่ห่างจากทั้งคู่ไม่ไกลมากนักพวกเขาจึงคิดว่าน่าจะได้ปลาตัวใหญ่ทั้งคู่จึงย่องไปดูซึ่งพอเดินมาใกล้ๆที่น้ำกระเพื่อมก็ต้องทำเอาทั้งคู่ตะลึงเพราะสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่ปลาแต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอาบน้ำอยู่และพอผู้หญิงคนนั้นเห็นทั้งสองคนเธอเลยหันหน้ามา ในตอนนั้นเองทั้งแสนและเพื่อนก็ถึงกับตะลึงในความสวยของเธอด้วยความที่แสนกลัวว่าผู้หญิงคนนั้นจะตกใจแสนจึงรีบเอ่ยปากว่าพวกเขามาหาปลาผู้หญิงคนนั้นก็ยิ้มให้แสนเลยถามต่อว่า ทำไมมาอาบน้ำดึกๆคนเดียวไม่กลัวหรอเธอจึงลุกขึ้นและหันมามองแสนกับเพื่อนพร้อมทั้งบอกว่า ทำไมต้องกลัวก็บ้านของเธออยู่แถวนี้ คนที่น่าจะกลัวก็น่าจะเป็นคนที่มาจากหมู่บ้านอื่นมากกว่าพอเธอพูดจบเพื่อนของแสนก็ขำแล้วก็บอกว่าถึงพวกเขาจะไม่ใช่คนหมู่บ้านนี้แต่พวกเขาก็ไม่กลัวแสนจึงบอกว่าถ้าเธออาบน้ำเสร็จพวกเขายินดีที่จะอาสาไปส่งเธอที่บ้านเพราะมันดึกมากแล้วจนทำให้เพื่อนที่มาด้วยหันมามองหน้าแสนและสะกิดว่าอย่าไปยุ่งดีกว่าน่าจะเป็นอุบายของโจรแถวนี้เพราะดึกๆแบบนี้ผู้หญิงที่ไหนจะมาอาบน้ำเพื่อนจึงดึงแขนแสนให้กลับไปดูปลาดีกว่าแต่แสนก็ไม่ยอมกลับจนสักพักผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าเธอจะกลับบ้านแล้วถ้าใครอยากจะไปส่งก็ตามมาแล้วกันพอพูดจบผู้หญิงคนนั้นก็ว่ายน้ำออกไปทันทีท่ามกลางความงุนงงของแสนและเพื่อนพอผู้หญิงคนนั้นเห็นว่าทั้งคู่งงเธอจึงบอกว่าบ้านของเธออยู่ฝั่งนู้นไม่ไกลมากว่ายไปว่ายมาได้สบายซึ่งพอเธอพูดจบเธอก็ว่ายน้ำกลับบ้านไปแล้วแสนก็กระโดดลงน้ำและว่ายตามผู้หญิงคนนั้นไปทันทีโดยที่เพื่อนของเขาห้ามไม่ทันเขาจึงทำได้เพียงยืนมองแสนอยู่ริมฝั่งโดยในขณะที่เขายืนมองอยู่เพื่อนของแสนก็มองไปที่ผู้หญิงคนนั้นด้วยตอนนั้นเองเขาจึงเห็นว่าจากผู้หญิงคนสวยๆตอนนี้ผู้หญิงคนเมื่อกี้ได้กลายเป็นผู้หญิงผมยาวตาแดงที่สามารถยืนอยู่บนน้ำได้ส่วนแสนเองก็คงเห็นแบบนั้นเหมือนกันเขาจึงตีตัวเพื่อที่จะว่ายน้ำกลับมาหาเพื่อนแต่ดูเหมือนทุกอย่างมันจะสายไปแล้วเพราะผู้หญิงคนนั้นใช้ผมของเธอมามัดขาของแสนไว้แสนดิ้นได้แค่ไม่นานเธอคนนั้นก็ดึงเขาลงน้ำพรวดเดียวจนจมหายไปเลยส่วนเพื่อนที่รออยู่บนฝั่งก็เห็นภาพทุกอย่างจนเขาถึงกับช็อกพอตั้งสติได้เขารีบวิ่งหนีแล้วไปเคาะบ้านชาวบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นทันทีจนยอดเองได้ยินเสียงร้องของคนจึงรีบวิ่งออกมาดูก็เจอเพื่อนของแสนวิ่งหน้าตาตื่นมายอดจึงรีบดักเขาไว้และพาเขาเข้าไปในบ้านยอดเห็นว่าเขามีอาการตัวสั่นเหมือนตกใจมากเขานั่งเฉยๆไม่พูดไม่จาอะไรเลยจนยอดต้องพาผู้เฒ่าผู้แก่มารดน้ำมนต์ให้และคอยปลอบเรียกสติก่อนพอเพื่อนของแสนมีสติเขาจึงเล่าทุกอย่างที่เจอมาให้ยอดและผู้ใหญ่ฟังซึ่งพอยอดได้ฟังเขาก็ถอนหายใจแล้วก็พูดว่าก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องของเวรของกรรมแล้วล่ะก็เตือนแล้วแล้วก็ไม่ฟังว่าแถวนี้ผีพรายดุมากก็รู้กันอยู่แล้วว่าผีพรายจะออกมาหลอกล่อเหยื่อในรูปแบบของผู้หญิงสวยซึ่งถ้าใครไปหลงไหลในความสวยของมันมันก็จะพาไปอยู่ด้วยเพราะต้องการจะเอาตัวไปเป็นทาสและเป็นบริวารเท่านั้นแหละซึ่งพอเพื่อนของแสนได้ฟังเขาก็ยิ่งกลัวไปกันใหญ่คืนนั้นยอดจึงจัดที่นอนให้เขานอนค้างที่บ้านและพอวันรุ่งขึ้นข่าวนี้ก็ดังไปไกลถึงหลายๆหมู่บ้านเพราะมีชาวประมงของหมู่บ้านอื่นไปเจอศพของแสนติดอยู่กับรากไม้ใหญ่ในสภาพที่คอช้ำตัวช้ำไปหมดจนเพื่อนของแสนต้องพาญาติของเขาไปรับศพขึ้นมาและพากลับหมู่บ้านและตั้งแต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นผ่านไปก็แทบจะไม่มีใครกล้าลองดีแบบแสนกับเพื่อนอีกเลย